อยู่ครับ อยู่ครับ อือหือ ใสสวยเลยนะครับตัวนี้ โอ้โห สักครู่นะฮะ เนี่ยฮะ ซัดเป็นอาจจะย้อนแสงนิดนึงฮะฝั่งนี้ดีกว่า เนี่ย กบยางมันตับนะครับ เต็มปากเต็มคำเลยตัวนี้ไซส์สวยนะฮะเนี่ย ครึ่งโลหกขีดได้ฮะตัวนี้ โอเคครับ สุดยอดมาก สภาพไม้ก็ เป็นคลองหลอดนะน้ำกำลังแห้ง มีแหนก็ตีไปตีมาย้ำไปย้ำมาก็กัดจนได้ครับ โอเคครับ มันตับสุดยอดครับผม